สวัสดีชาวบ้านกลางแล้วก็เพื่อนๆนะครับ ผมฝากคำนี้ถึง ยีนด้วยนะครับ คุณยีนนะครับ เดี๋ยวได้รู้นะครับ ขาไฟอ่ะดูด้วย พี่อ่ะอยู่บ้านกลาง รถถังอ่ะไม่มีหรอก มีไม่มีปืนไม่มีอะไรเลยชีวิตนี้ไม่มีเลย มีตัวเองเนี่ย แต่ที่ยีนอยากพูดอ่ะ มันมันไม่ใช่อ่ะมันจะดูถูกกันไปหรือเปล่า เออแค่นั้นแหละพูดแค่นั้นแหละเออ ถ้าเรื่องจริงอย่างไม่น่าพูดหรอกไอ้ช่วงมงคลเนี่ยไม่เฟี้ยวอ่ะอืม เรานักเลงเราไม่ใช่เด็ก เดินยงเดินยาวิ่งวิ่งยาไม่ใช่เราหาตังค์ซื้อเอง เข้าใจอ่ะเข้าใจอ่ะเข้าใจอ่ะ เข้าใจอ่ะ เนี่ยเนี่ยดูดิพี่เก่าปะล่ะ เนี่ยกรี๊ดโวยวายเนี่ย แต่พี่ได้รู้ ว่าบอสเป็นยังไง พี่นะปล่อยเป็นพี่นะ ผมไม่ไม่เรื่องพี่หรอกวันนั้นอ่ะ วันเกิดเบสอ่ะวันเกิดเพื่อนเบสอ่ะขอโทษแล้วกัน เมาวันนั้นเมา อืม ไม่รู้จะพูดยังไงวะกูน้ำตาจะไหล แต่ อย่าให้เจอนะ อย่าให้เจอนะ ไม่ทำอะไรหรอกไม่กล้า
โอเคป่ะโอเคป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเจ็บตัว พ่อใหญ่ใช่ป่ะพ่อมึงเป็นผู้ใหญ่บ้านแม่เป็นอบตเหรอ เออ กูไม่กลัวหรอก จับกูได้แล้วกัน เดี๋ยวก็ได้รู้เฮียบนเฮียเหรอ แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งเจอกู ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับ ครับผมเดี๋ยวสวัสดีครับ แล้วนะจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวจังกา